ถึงผมจะมีสี่ห้าเมียแต่ผมก็รักเมียหลวงที่สุดครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัอ่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
บ วัดนะครับผมวันนี้เรามาทำบุญที่วัดหมอมุ้ยอ่า
อ่าที่ปากแพรกนะครับ จังหวัดระยองนะครับ
ใช่
ผมอ่า
พร้อมกับทีมงานทุกคนเลยนะฮะวันนี้ทั้งสามสาขา
ใช่ครับวันนี้ รวมกันสามสาขาเลยนะครับ
ใช่ครับ
ผม
วันนี้ทำบุญมีอ่าให้อาหารปลาถวายเพลพระนะครับผมถวายสังฆทาน แล้วก็มีของมาด้วย
อ่า
มีของมาบริจาคให้กับทางวัด ไม่ว่าเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับ แล้วก็
ครับ
อุปกรณ์ทำความสะอาด
อ่า
ของวัดนะครับ
มีโรงเย็นมาด้วย
ใช่
แล้วก็มีโรงไม้ที่เป็นโรงศพนะสำหรับศพไร้ญาติหรือใครที่ต้องการนำไปใช้เนี่ยยี่สิบโรงครับ
อ่า ยี่สิบโลงโอ้โห
อ่าบริจาคโรงไม้ยี่สิบโรงแล้วก็เป็นโรงเย็นหนึ่งโรงนะครับผมทำบุญจากวัดเสร็จก็เดี๋ยวไปปล่อยปลากันจำนวน
ครับ
สี่พัน ตัว
อ่าปล่อยปลาที่อ่างหนองปลาไหล
ใช่อ่างหนองปลาไหลนะครับ
อ่า
อ่า สี่พัน ตัวนะครับแล้วก็จะมีงานเลี้ยงสังสรรค์เนาะ
เป็นสัน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าของเยอะแยะมากมายแค่ไหน
ใช่ปะ
อ่ะ
อุปกรณ์กับของที่เราจะมาบริจาควันนี้นะฮะมีเยอะแค่ไหนนะครับวันนี้เราทยอยเอาลง
ไม่มีขนขึ้นแล้ว
ขึ้นเอาขึ้นไปแล้วอ๋อเอาขึ้นไปแล้วอ่ะ
อ่าขึ้นไปแล้วอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะผมอ่ามาโรงไม้นะจำนวนยี่สิบโรงเนาะแล้วก็มีโรงเย็นหนึ่งโรงนะครับที่จะบริจาคยังไม่รวมสิ่งของนะก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งเนาะเดี๋ยวรอดูบรรยากาศนะครับว่าจะอิ่มบุญกันแค่ไหนครับรอชมกันเลยครับ
ชื่อใคร
อ่าเราทำบุญประจำปี
บุญประจำปีอ่าบุญประจำปี
ใช่ครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่วัดหมอมุ้ยใช่
แล้วก็พร้อมกับของสัมภาระหลายๆอย่างตอนนี้เราก็อ่าถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเตรียมพร้อมที่จะไปขอพรจากไอ้ไข่แล้วก็ไปจุดประทัดกันตรงนู้น
โอ้ยเกะกะหน้ากล้องโอ
แล้วก็ให้อาหารป้ลา
ย
นะครับให้อาหารปลาด้วย
อ่า โอเคนี่ครับดูทีมงานของเราตอนนี้ครอบครัวเราเริ่มใหญ่ขึ้นคนค่อนข้างที่จะเยอะมากขึ้นนะครับ
ครอบครัวครอบครัวเราใหญ่ขึ้นนะมีครอบครัว
ครอบครัวเราใหญ่
แล้วแล้วมีหลายครอบครัวไหม
เรามีครอบครัวเดียว
อ๋อ นี่ครับ
นะแต่ใหญ่ขึ้นแต่ใหญ่ขึ้นนะ
ทำมุมนี้ หลังจากขอให้ลูกแข็งแรงแล้วขอให้ตัวเองเป็นคนดีเท่มากเลยการขอพรตรงเนี้ย สุดยอดเลย
อ่ามาถึงรอบมาถึงอ่าซอกก่อนซอกก่อนให้มันแข็งก่อนหน่อยน้อง อีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่า ปุ้ม ไอ้เหี้ยวาวห่างนี่หว่าเนี่ย มาแล้วได้แล้วบุ้มบุ้มแล้ว
มา สับน้องสับโชว์หน่อยครับท่านผู้ชมครับ
สองหนึ่ง ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
ประมาณนี้ไหม วันนี้ก็มาปล่อยปลาที่อ่างหนองปลาไหล
นี่ดูบรรยากาศการปล่อยปลาวันนี้เรา
ใช่ปะ
ไม่เขาถ่ายอยู่มึงก็หลอกกู
ทำบุญจาก ที่วัดแล้ว
เดี๋ยวไม่ล็อกนี่กล้องอันนี้กล้องเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้นะผัวไม่มาอย่ามาทำมืออย่างนี้นะไม่ได้นะ
ปล่อยปลา กี่ตัวนะประมาณสี่ห้า
เราเมื่อไหร่จะเลิกนิสัยแบบเนี้ย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผมตอนนี้อยู่สันเขื่อนเลยนะนี่ดูบรรยากาศการปล่อยปลาวันนี้เราทำบุญจาก ที่วัดแล้วเราก็มาปล่อยปลากันอีกนะครับอ่าบรรยากาศปล่อยปลานะฮะข้างล่างนะกับครอบครัวแต่ละคนนะฮะส่วนคนไม่มีคู่ก็อ่าสัมภาษณ์คนไม่มีคู่หน่อยมันเป็นความรู้สึกเป็นยังไง
ก็จะเหงาๆหน่อยครับปล่อยคนเดียว
เมื่อกี้ก็ไม่ได้เรียกกันไปปล่อยด้วยกันเนาะคนคนไม่มีคู่ มาทำบุญแล้วนะครับมาปล่อยปลากันแล้วนะครับจะมีกิจกรรมนะครับที่ที่ทางร้านนะครับที่ร้านนะมีกิจกรรมอ่าเล่นเกมแล้วก็แลกของขวัญนะครับแลกของขวัญอ่ะอันนี้ก็เดินวนดีจริง อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ปล่อยปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรับประทานอาหารกันนะครับวันนี้บ๊ายบาย
ไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ไปเป็นแฟนเขาเมื่อไหร่
อ๋อยังไม่เคยเป็นแฟน
เป็นแฟนเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
คนรู้จัก
อันนี้คือชายโฉดแห่งอามมครับ ชายโฉดแห่งอามมค่ะ
เท่ไหม
เท่อันนี้อันนี้อันนี้ตีมอะไรครับ
อยู่กับยามเย็นไหนว่าวันนี้จะไปทำบุญที่วัดนะฮะไปปล่อยปลาที่หนองปลาไหลแล้วก็กลับมาทำกิจกรรม อ่ะกลับมาทำกิจกรรมนะครับที่ร้าน
ไปขอขออะไรกินได้ไหมครับ
อ่า ได้ได้เอากินอะไรดี
วันนี้มาหากินอยู่บ่อแกงต้อง ฝากตัวเฉยไปด้วย
แล้ววันนี้เรามีธีมกอไก่นะครับผมมาดูแต่ละคนว่ามีธีมอะไรบ้างวันนี้ผมไม่ได้แต่งนะจริงเพราะว่าผมเป็นพิธีกรอ่ามีธีมอะไรบ้างมามามาชมกัน
สาเป็นกุลสตรีค่ะ หมายเลขหนึ่ง
ครับครับแล้วแล้วนี่ล่ะ
จากกระเทยเป็นกะหรี่จากกะหรี่เป็นตัวตึงระยองค่ะ
อ่าเจ๊เจ๊
เป็นกาลเกตเวอร์ชันชอบกินค่ะ
กาลเกตในเวอร์ชั่นที่ชอบกิน อ่าเอออ่าโอ้ข้างหลังนี่น่าสนใจมากอ่ะ อันนี้ทีมอะไร
เป็นกอยซ่าค่ะ
กอยซ่าเออวันนี้ผมจะไล่ถามทุกๆคนนะฮะอ่าพี่ฟุกพี่ฟุกวันนี้จัดทีมอะไรวะ
กล้องมาดูใกล้ๆนะ เหมือนไหม
อ๋อโกตี
อีแพนเค้ก
อีแพนเค้ก
ยังเริ่มเริ่มไหม ไม่เหมือนตรงไหน
เนี่ยไปแอบไปเขียนนะโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตวันนี้แต่งเป็นอะไร
บ้ามองอะไรอ่ะ บ้า
โอ้โหอันนี้ก็มาเต็มมานะ มาเต็มแล้ว
เดี๋ยวพังไงว่าเกลือเบียว
เออ
เกลือเกลือเบียวพัง
อันนี้นะคน อันนี้คนหล่อนะฮะแต่ไงก็หล่อ
เกลือนี่ป้าเองนี่ป้าเอง
อันนี้มีคนขโมยมีคนขโมยถ่านที่เอาไปทาคออ่ะแจ็คเป็นถ้าเป็นอะไรวันนี้
เป็นพี่เก่ง
พี่เก่ง
ใช่
อ่าโชว์โชว์หน่อยอ่า อ่า ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก อ่ะอันนี้น้องชายของเราปวกแดงปวกแดงแต่งเป็นอะไรน้อง
กรรมกรครับ
เป็นกรรมกร
นี่ต้องมีแล้วขาวด้วยพี่
เฮียอุปกรณ์เยอะกว่าคนอื่นเลยนะดูดิ
โลโก้มาเดี๋ยวกูเกียดเซนเซอร์
เออ เนี่ยอุปกรณ์เยอะกว่าคนอื่นเลยอันนี้ก็เป็นกระหังเออกุมารหรือว่ากระหังเออกระหังแต่ถือว่าหล่อที่สุดเลยนะ top sales ของเราสะพานสี่นะคนนี้นะ เดี๋ยวมาหาผู้จัดการหน่อยผู้จัดการวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรเอ่ย
ผู้จัดการ
แก้วแก้วสังกะสี
แก้วสังกะสี
โซดังเดมเด้งเด้งโซดีเดลาจีเอลาโกลา
แต่ผมว่าไม่เหมือนแก้วนะผมว่าผู้จัดการหล่อที่สุดละ
ดีดีดีดู
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านนู้นกันว่ามันจะ มันจะมีอะไรบ้างกับแก้มของเราวันนี้นะมีเยอะมากเลยนะครับผม นี่นี่นี่ดูดูสาวๆเรากำลังคุยกัน เอ้าไม่เห็น โอ้ตายแล้วฝาชีมันครอบ
ตีมอะไรเนี่ย
กับข้าวเหรอ
เดาออกไหม
อันนี้ตีมอะไรครับ
กองขยะ
มีอะไรบ้างครับในกองขยะ
ก็กองขยะไงมึงจะให้กูเป็นอะไรล่ะกูเป็นกองขยะ
ถึงว่าไม่เห็นเมื่อกี้เดินผ่านเลยนะไม่ได้แกล้งนะจริงๆ
เมื่อกี้ไม่เกี่ยวรถอ่ะ
เออ
กำนันครับกำนัน
กำนันนะครับ
ตรงนี้มาหาเสียง
กำนันเพิ่ม
ใช่ครับคุณมาหาเสียงอย่าลืมผมนะครับพักผ่อนพักผ่อน
อ๋อกำนันพักผ่อน แต่จริงๆเนี่ยทรงของพี่ออฟเนี่ยไม่ต้องแต่งนะฮะก็ได้อยู่แล้วนะฮะฟ้องนะครับฟ้องไม่แต่งทีมอะไร
หนูเป็นกุลสตรีค่ะ
กุลสตรีที่รักสนุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รักสนุกนะฮะรักสนุกซอแต่งเป็นทีมอะไรเอ่ยวันนี้
เป็นกุลสตรีที่รักสนุก
แต่งเป็นอะไรวันนี้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน เอาชุดใครมาใส่เนี่ย
อันนี้เป็นกัปตันครับกัปตัน
กัปตันโอ้กัปตันหนึ่งตอนนี้รถจะไม่ขับแล้วนะจะไปขับเครื่องบินแล้ว <laughs> วันนี้มีหลายคนถามมาว่าบอสแต่งตัวเป็นอะไรครับวันนี้
เป็นเป็นกุมารทอง
แต่หลายหลายคนบอกว่าบอสเนี่ยไม่แต่งตัวเหมือนกุมารทองเลย
เป็นอะไรครับ
เป็นเหมือนขุนแผนที่มันมีหลายเมียใช่ไหม
ถึงผมจะมีสี่ห้าเมียแต่ผมก็รักเมียหลวงที่สุดครับรักเมียหลวงที่สุดครับ
รักเมียหลวงที่สุดครับ
โอ้
ตรงนี้ตัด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  คุยเล่นคุยเล่น
วันนี้บอสแต่งตัวเป็นกุมารนะครับกุมารทองบรรยากาศในร้านของเราวันนี้นะฮะถือว่า อบอุ่นมากเลยอบอุ่นมากนะครับผม วันนี้ไปดูบรรยากาศก่อนแล้วกันป้า
ก็วันนี้ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาเนาะแล้วก็ดีใจที่น้องทุกคนที่ยังต่อสู้กันอยู่เพราะว่าในระหว่างทางเราเจออะไรเยอะแยะมากมายคือพี่ยังย้ำพี่คุยกับน้องทุกคนเสมอว่าไม่ว่าน้องจะสู้หรือไม่สู้น้องเหนื่อยอยู่ดีคือน้องจะทำได้หรือไม่ได้น้องก็เหนื่อยอยู่ดี พี่เลือกเลยว่าให้น้องเหนื่อยดีกว่า แล้วให้เปลี่ยนชีวิตไป นะครับเพราะว่าอามหมคาเป็น ดินดี แดดดี มีปุ๋ย มีน้ำมีทุกอย่าง เราโตได้ นะครับพี่คุยหนูดีกว่าว่าในคนเก่าๆจะรู้สึกว่าคือพี่รักพวกเรามาก มากแบบว่าเอาใจไปเล่นด้วยคือพี่อยากจะบอกว่าพวกเราโชคดีมาก ถ้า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 เป็นคนอื่นพี่พี่ไม่ได้ทำแบบนี้ลองคิดดูสิว่ามีเจ้าของโรงงานไหนบ้างเข้ามากอดคอเราเข้ามาทำทุกอย่างกับเราเข้าเข้ามาชนเราทุกอย่างเรา นะครับมีอะไรไหมว่าน้องกินแบบนี้พี่กินแบบนี้เจ้าของงานยังไม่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 กล้าทำ แต่ว่าอามุมคาวันนี้อามุมคาก้าวข้ามคำนั้นไปแล้วพี่เปิดใจพี่ก็อยากให้เราเปิดใจด้วย เวลาพี่จะเดินพี่พี่เดินด้วยใจ พี่ก็อยากให้พวกเราเดินด้วยใจเช่นกันพี่คาดหวังว่าปีหน้าเราจะไป หนึ่งพันห้าร้อย คันด้วยกันครับ ขอบคุณครับ